สวัสดีครับพี่พี่ เอฟ ซี IZE USED CAR วันนี้น้องมีของขวัญดีๆ มานำเสนอพี่พี่ เอฟ ซี IZE USED CAR สำหรับใครอยากจะย้อนรอยวัยรุ่นตอนเราเป็นเด็กนักเรียน อนุบาล หนึ่งป หนึ่งม หนึ่ง นะครับ เราเคยนั่งรถกระบะไปโรงเรียนนะครับ วันนี้เรามีสินค้า เก้าสิบ อยากจะนำเสนอพี่พี่ เอฟ ซี IZE USED CAR รถยนต์ที่ขึ้นชื่อว่าอึดถึกและทนอีกหนึ่งรุ่น เป็นรถสามัญประจำบ้านของคนไทยนะครับ ในยุคนั้นนะครับ ใครที่ชอบรถปิกอัพหรือรถกระบะนะครับ ขนของค้าขายใช้งานนะครับ ตอบโจทย์จริง ๆ นะครับ วันนี้เราซื้ออดีตมาให้ท่านแล้ว สภาพแบบเลย หนึ่ง ในพันก็ว่าได้นะครับ คันนี้คือ Isuzu Dragon นะครับ เครื่องรถยนต์มังกร สองจุดห้า ดีเซลนะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า สีเขียวเหนียวซับตรงรุ่นตามศาสตร์คนจีน เครื่องยนต์มังกร สีเขียวเหนียวซับนะครับ มังกรกับเขียวเหนียวซับโกยเงินโกยทองเข้าบ้านพี่ได้เยอะมากๆ แน่นอนนะครับ บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำได้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้าง เจ้าของทำงานอยู่ปตทในจังหวัดระยอง คันนี้วิ่งไกลมาจากจังหวัดระยอง มาสู่พุทธมณฑลสายสองนะครับ บอกเลยว่าคัดพิเศษเกรด เอ แน่นอนนะครับ ยางเป็นยางปี ยี่สิบห้า ทั้ง สี่ เส้น เจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ได้ไม่นานเมื่อต้นต้นปีวิ่งมายังไม่ถึง หมื่น กิโลนะครับสำหรับยางชุดนี้พี่สามารถใช้งานได้เลย ห้า ปี ห้าหมื่น โลสบายๆ โดยที่ยังไม่ต้องทำอะไร สีสันโดยรวมสวยงามเงาฉ่ำทั้งคันนะครับผม สีอาจจะมีการเคลียร์สีมาแล้วบ้างนะครับ แต่เป็นสีเฉดเดิม สีเดิมเบอร์เดิมจากโรงงานไม่เคยมีการเปลี่ยนสีแต่อย่างใด ช่วงล่างนิ่มเงียบแอร์เย็นฉ่ำนะครับผม คัดส่งคัดสีไม่ผุ สุหลุมอะไรซุ้มอะไรต่างๆ สวยงามนะครับ ตามล้อตามซุ้มล้อต่างๆ สวยงามแน่นอน ไฟหน้าใสกิ๊กๆภายในสวยงามและเป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะครับ คันนี้เป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันก่อนอ่าเราเรามาดูส่วนภายในกันก่อนนะครับ ภายในกว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ของ Isuzu ใครอยากได้สัมผัสกลิ่นอายความเป็นอดีตนะครับ ในอดีตอยากจะซื้อกลับมานะครับ ก็คันนี้แนะนำนะครับ ภายในจะเป็นเบาะหนังนะครับ ด้านหลังก็เป็นเบาะเดิมนะครับ เบาะเดิมเลยนะฮะ นี่นะฮะ ตอนเด็กๆ เราเคยนั่งขับไปแบบนี้ไปเที่ยวไปเล่นสงกรานต์ไป ลงโรงเรียนนะครับ เนี่ยได้ feel เดิมแน่นอน เบาะเดิมจากโรงงานนะครับผม เบาะหน้าอยู่ในสภาพดีๆ อาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยเท่านั้น แอร์เย็นฉ่ำ ระบบไฟฟ้านะครับ ประตูทั้งสองข้างใช้งานได้ครบนะครับ เลขไมล์คันนี้วิ่งมา สี่แสนกับ เจ็ดพัน โล ถือว่าไม่เยอะสำหรับรถปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ถือว่าไม่เยอะสำหรับรถปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะฮะ และปัจจุบันนะครับ คนนิยมเอาไปใช้งานแล้วเอาไปแต่งเป็นจำนวนมาก แม้แต่ Isuzu ก็ตามนะครับ แม้แต่บริษัท Isuzu ยังเอาไปโชว์ในงานมอเตอร์โชว์ เอาไปจัดทรง เอาไปลงล้อทำภายในใหม่ให้มันดูแบบล้ำสมัยนะครับ แสดงว่าเป็นรถที่คนหวนกลับมาหาสะสม หาใช้งานอีกหนึ่งรุ่น ราคาสบายถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือสองบางยี่ห้อด้วยซ้ำไปนะฮะ ด้านหลังลอนกระบะต่างๆ เม็ดอาร์คต่างๆ อยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าคันนี้ไม่มีการบรรทุกหนักแต่อย่างใดนะครับ คุณอาแกเป็นคนใช้งานแบบรักรถและถนอมมาก แต่ที่แกต้องขายนะครับ เพราะว่าลูกสาวแกให้ขายนะครับ เพราะว่าแกไปขับรถออโต้นะครับ มีอายุค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผม นี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องและฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับผม นี่แหละครับสตาร์ททีเดียวติดนะครับผมผมบอกเลยนะครับว่ารถรุ่นนี้นะครับเป็นรถที่อึดถึกและทนนะครับใช้งานเป็นล้านล้านโลมีคนใช้งานนะครับไม่พังนะครับใช้งานทะลุล้านได้เลยนะครับใครที่อยากเอาไปใช้งานอย่าเอาไปสะสมนะครับแนะนำคันนี้จริงๆนะครับสวยงามจริงๆนะฮะนี่นะฮะ สีสันโดยรวมเนื้อตัวสะอาดสะอ้านมากมีเสน่ห์จริงๆนะฮะห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับห้องเครื่องเดิมๆจากโรงงานสติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบ เครื่องไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มไม่ควันไม่ไอแต่อย่างใดมีเพียงเศษดินเศษฝุ่นเศษไคลตามการใช้งานเพจเดิมเครื่องเดิมตรงกันหมดสติ๊กเกอร์ทุกอย่างที่ฝากระโปรงทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานนะครับรักษาเป็นอย่างดีคิดดูดิครับรถอายุตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า อยู่ในสภาพดีขนาดนี้แล้วหาไม่รู้จะหาจากไหนนะครับส่วนใหญ่ก็บุบย่อยสลายหายไปแล้วนะครับแต่คันนี้ยังดียังมีสภาพที่น่าใช้งานน่าเก็บรักษาอยู่เลยครับผมเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างนะครับ วันนี้อาจจะต้องขอ อนุญาตรีวิวนอกสถานที่นิดนึงนะครับเพราะว่า ช่วงกลางวันแดดมันร้อนนะฮะ มันไม่ร่มนะครับแล้วเดี๋ยวถ่ายไปมันจะฟุ้งนะครับแต่เราจะมารีวิวให้พี่ๆดูนะครับให้มันดูสวยงามนะครับนี่เรามาดูรีวิวในตลาดเลยนะครับตลาดที่เป็นตลาดดอกไม้นะฮะนี่นะฮะเดี๋ยวผมขับให้ดูนะครับขับขี่ดีนะครับเดินทางใกล้ไกลปลอดภัยหายห่วงขนของก็ได้ขนโกยเงินโกยทองเข้าบ้านได้เยอะมากมายนะครับใครที่อยากได้นะครับตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองเหมือนเคยต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งไปเทเลอร์เห็นคลิปแล้วถูกใจรีบจับรีบจองผมบอกเลยสภาพดีๆแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนหนึ่งในพันนะครับน้องไม่เคยได้ได้เอารุ่นนี้มาขายเลยเพราะว่า หนึ่งด้วยราคาไม่ได้สองสภาพไม่ได้แต่คันนี้บอกเลยว่าพ่ายแพ้กับความสวยงามนะครับผมคุ้มค่าคุ้มราคากับพี่ๆที่ต้องเอาไปใช้งานได้ดีแน่นอนเนี่ยมีพรมตรงรุ่นมาให้ด้วยนะครับหาไม่ได้แล้วนะครับนี่นะฮะคิดถึงวัยเด็กคิดถึงวันวานนะครับคันนี้แนะนำนะครับอยากจะได้เอาให้เอาไปใช้งานนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนอดีตเราเคยนั่งรถไปโรงเรียนคุณพ่อเคยขับไปเราเคยนั่งข้างๆเราเคยนั่งในแคปนะครับผมปัจจุบันนะครับมีเงินอย่างเดียวบางครั้งซื้ออดีตก็ไม่ได้แต่วันนี้มีอดีตมาให้พี่ซื้อแล้วนะครับรีบจับรีบจองเลยนะครับผมเห็นแล้วถูกใจรีบจับรีบจองส่งได้ทั่วประเทศไทยค่าส่งคิดตามจริงอยู่ใกล้ๆส่งให้ฟรีนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับขับขี่ดีนะครับผมเนี่ยนะฮะอย่างน้อยยางก็ไม่ต้องเปลี่ยนประกันก็ไม่ต้องต่อนะครับขอบคุณครับผม